มีขนมเยอะแยะเลยค่ะ ขนมอร่อยเลยค่ะเทอร์มินอลค่ะ เทอร์มินอลชั้นสองนะคะร้านเดิมร้านประจำคนขายน่ารักที่สุดเลยค่ะ เย้ เอานักเรียนมาเล่นกับครูหน่อย นี่นี่เรียนนักเรียนน้อยเนี่ยนักเรียนน้อยน่ารักไหมคะ นักเรียนน้อยบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ โอเคค่ะ จุ๊บจุ๊บลูกสองจุ๊บ โอเค เพื่อนมาร้านเดิมนะคะ ร้านเดิมค่ะเทอร์มินอลเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆมากับญาติกินหมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ห้านาที อีกห้านาทีผมจะทำการเปิด นาทีทองกิโลกรัมละหนึ่งบาทครับหอมหนึ่งบาทกระเทียมหนึ่งบาทลำไยหนึ่งบาทกล้วยหนึ่งบาทมาเลยฮะตอนนี้ด้านหน้าเวทีครับลงทะเบียนง่ายๆ ที ยี่สิบเอ็ด Reward ครับมาสามท่านลงทะเบียนสามท่านได้สิทธิ์สามท่านเลยนะฮะเรียนเชิญเลยนะครับ โหลดแอปพลิเคชัน ที ยี่สิบเอ็ด Reward ง่ายๆเป็นการสะสมแต้ม point ของการใช้จ่ายภายในศูนย์การค้าของเรานะฮะกับกิจกรรมดีๆ Farmer Market ตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่นาที เรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่นาทีครับผม คุณลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาช็อปสินค้านาทีทองกิโลกรัมละหนึ่งบาทด้านหน้าเวทีครับ เอาลำไยไปฝากคุณพ่อคุณแม่ซื้อไปเลยหนึ่งกิโลหนึ่งบาทจ่ายหนึ่งบาทจริงๆนะฮะหนึ่งบาทกล้วยหนึ่งบาทหอมหนึ่งบาทกระเทียมหนึ่งบาทรับไปด้วยกับส่วนลดสูงสุดสามสิบบาทเป็นคูปองแทนเงินสดนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังได้รับผักออร์แกนิกหนึ่งชุดฟรีให้กับคุณลูกค้าด้วยเรียนเชิญเลยนะฮะ นอกจากนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่บอกว่าอาจจะยังไม่ได้พกมือถือมาหรือไม่สะดวกในการโหลดแอปพลิเคชันวันนี้คุณลูกค้าท่านใดที่มีบิลใบเสร็จเกิดจากการช็อปสินค้าภายในศูนย์การค้าของเรานะฮะตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปรวบรวมบิลกันมาหนึ่งร้อย สองร้อยครบสามร้อยรับสิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้าจะโหลดแอปก็ได้หรือจะนำใบเสร็จมา